สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน Roblox กันอีกแล้วครับและเราอยู่ใน Roblox Skywars ผมบอกเลยว่าครั้งนี้ผมมาจริงจังเพราะผมจะมาเอาแชมป์แลมครับผมไปลุยกันเลย ซึ่ง map นี้ครับมันจะต่างจาก map ครั้งก่อนที่ผมเล่นก็คือเวลาต่อบล็อกอ่ะมันจะหันตูดใช่ไหมล่ะแต่ว่าแบบนี้มันสามารถต่อแบบไปข้างหน้าได้เลยอะครับโดยที่ไม่ต้องหันตูดหรือกด shift อะไรทั้งสิ้นไปครับผม let's go โอ้โหโอ้มาเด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 น้องโอ้โห2-1เลยเหรอ โอ้โห2-1ว่ะไปทีเปิดได้ปะโอ้โหดาบเฮ้ยตกโดนกูดิเสียเชิงกูดิผมยังงงเองเลยฟาร์มครับผมฟาร์มฟาร์มใจเย็นๆสวยได้หมวกได้เฮ้ยมีคนปีนขึ้นไปว่ะทุกคนสอยร่วงแม่งเลยยิงไม่โดนด้วยฟาร์มก่อนครับฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนรอทีเผลอรอตัวจังหวะนิ่งๆจังหวะลักไก่แบบนี้จังหวะลักไก่แบบนี้พี่ขอน้องพี่ขอน้องจังหวะลักไก่พี่ขอนะมาดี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 ลงมาเด็กกล้าพี่ปะล่ะไปแล้วมันอยู่ข้างบนทำไมวะแอบเหรอหรืออะไรเชิงหนามาชิบะว่างั้นเชิงหนามาชิบะหรือมึงอะ บอกเลยว่าตึงจ้า Let's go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  ไปก่อนได้เปรียบเว้ย มาดิ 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 ไหวพี่ปะล่ะน้อง น้องไหวกับพี่ปะล่ะไหวพี่ปะล่ะแค่นั้นแหละ ปึ๊บ โอ้โห ได้เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นระเบิดแล้วมั้ง เราต้องหาลักไก่ทุกคน ความเร็วเป็นของปีศาจนั่นชุดที่อะไรวะ ชุดเพชรแล้ว ชุดเพชรเหรอวะ เฮ้ย มันตีกันแล้ว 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 ลักไก่เว้ย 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 กูลักไก่เว้ย มาดิเว้ย กูลักไก่เว้ย มาดิเว้ย มาดิเว้ย เอ้า ชนะแบบงงๆทุกคน ตกตาย <laughs> เขาเดินตกตาย เฮ้ย ด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย ด่านใหม่เหรอ เรารอให้เขาไปก่อนก็ได้ครับผม เราไม่รีบ เราไม่รีบ เราใช้สูตรเดิม คือรอลักไก่เท่านั้น เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่มาตีกันเหรอทุกคน เดี๋ยวเราไปลักไก่ซะหน่อยละ โอ้โห แม่งชุดเพชรเลยเหรอเหี้ยไปแล้วทุกคน หนีก่อน ชุดเพชรเราไม่ไหวว่ะ เราต้องมีอาวุธเพชร เฮ้ย ทุกคนมันใกล้ตายแล้ว สวย สวยมากเพื่อน สวยมากเพื่อน ทำดีเพื่อน มึงจะไปไหนวะ กูถามจริง โอ้โห teleport ก็มา ทุกคนมันวิ่งหนีจนเลือดมันรีแล้วไอ้เหี้ย กูก็แพ้ดิไปซะ ไปซะ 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 จะไปไหนก็ไป กูก็ฟาร์มแล้ววะไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะหนีกูอะแค่นั้นแหละ หนีเลย จังหวะที่มึงหนีกูก็จะฟาร์ม รอมึงละกันนะ นี่ก็ยาอะไร อ๋อ ยาโดดสูงเหรอ พี่มาน้อง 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 น้อง น้องไหวกับพี่เปล่าน้อง น้อง น้อง น้องอย่าหนีพี่ดิ เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ เอ้ยพอดิดิ สวยแค่นั้นแหละโดนกูไหวหรือเปล่าบอกเลยว่าครั้งนี้ผมมาเอาแชมป์เอาแชมป์อย่างเดียวเลยแชมป์แชมป์ลำโคตรเดือด <laughs> เดือดจัด พี่มาเนาะมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ <laughs> อินเกินอินเกินเออขอชุดหน่อยครับขอชุดเพชรหน่อยครับสวยครับขอชุดเพชรไปแล้วครับหนีแล้วครับผมหนีแล้วครับไหวไหวจะไหวไหมวะทุกคนไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วจังหวะนี้ ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วจังหวะนี้มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ ทำไรอะน้องทำมาดิมาดิ มาดิมาดิเหลือ3 คนแล้วเฮ้ย